ขันมันเบาขันมันหนักแม่เสียงหนักเสียงเบา
เอาเด็กเขาก่อนตัวเนาะ
จับทีละตัวนั่นล่ะ
บ่3ตัว
เป็นนั่นคือเขียนตัวหน่อย
บัดนี้
ยืดได้บ่เขียนไว้ให้ป้า
ทีนี้ จะเสี่ยงใหม่ให้ชัดเจนกว่าเดิมนะครับ
156
เดี๋ยวเขียนปากกาข่อยหมดเนี่ย
จะเสี่ยงใหม่นะครับ ว่าตัวเลขตัวไหนที่จะออก3ตัวนี้นะครับ
เจ๊ปา เขียนเลขไทยจากศูนย์
แอดเขียนเป็นเลขไทยไว้นะครับ นี่นะครับ เอาเพื่อให้นะเพื่อให้นะ นี่นะครับท่านผู้ชม เป็น621นะครับ621นะครับท่านผู้ชม เที่ยวแรกได้ 156เที่ยวแรกได้ 156ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็เลยเสี่ยงใหม่นะครับ
156 156
เที่ยวที่2ออกมาเป็น621นะครับแล้วก็จะมีตัวสำรองนะครับตัวนี้ก็ ยกขึ้นเหมือนกันนะครับเบาเหมือนกันนะครับก็จะเปิดออกมาว่าเป็นตัวสำรองเป็นตัวไหนนะครับ ใช่จริงๆครับผม ออกมาแล้วครับ
5
อันนี้คือตัวที่4ติดไว้นะครับ จับ4ตัวนะครับผม ออกมาแล้วครับเป็นเลข5ครับ เลข5นะครับผมท่านผู้ชม
สาธุ
เป็นเลข5 ครับ
โอ้เป็นยังบุญ
ตรงกับเที่ยวแรกนะครับที่จับออกมาเป็น165นะครับเที่ยวแรกเป็น165นะครับ เที่ยวที่2จับออกมา ได้4ใบนะครับก็มี2มาเพิ่มเติมนะครับมี2มาเพิ่มเติมอาจจะ จับคู่กันแล้วอาจจะเป็นตัวล่างตัวบนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นล่าง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
ก็เห็นหนักๆเด้อปูเด้ออย่าไว้จมไว้
ไว้เนาะ
ขันตัวใดว่าแมนก็เห็นเบาเด้อปูเด้อ
อันนี้นักบ่
คืน
ขันตัวใดว่าแมนก็เห็นเบาเด้อปูเด้อ
อันนี้ออกบ่ ตัวนี้ออกบ่บ่ออก
เสียงเบิ่ง
เดี๋ยวพูดเรื่องวันนี้
ให้เบาบ่
เบา
ตัวใดออกให้เบามันบ่
แม่นตัวได้ออกให้เบา
ตัวใดออกให้เบา
ตัวได้บอกให้หนัก
อันนี้ออก
เดี๋ยวพูดไป มันออกจากว่าเขาเนาะ แต่แม่นตัวที่สามให้เบาแล้วปูบ่นี่
อันนี้ วันนี้พ่อสมมาเสี่ยงตัวเลขกับ
ไปได้ไหมพระเจ้า
เคี้ยวหนุมานนะครับเคี้ยวหนุมานศักดิ์สิทธิ์นะครับเสี่ยงตัวเลขดูนะครับตัวไหนที่จะออก
บักไก่เอามาใส่มึงเอามาว่าใส่วะ นี่ที่
นี่เมียตัวหนึงเมียทางเที่ยวนี้
โอ้ย
บักไก่มาบาย
อย่าไปได้อลูกตัวหนึ่งตัวสองเดี๋ยว
ตัวสามเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
มึงใบตัวใดกัน
เหมือนว่าที่มัน
สับสนเนี่ย
เอ้า
นั่นเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยบักนี่มันเขาเลี้ยงไว้ถาเขาอย่างเนาะ
โอ้ยเบิ่ง
ตัวหนึ่งตัวสองแม่
เบิ้งหูจักอยู่นี่
กันมาตัวใดเป็นตัวใดไหม
นี่ตัวไก่เอาถือไว้นั่นน่ะ
บ่แมนดอก
ว่าไกลไปยิบเล่นเฮียงไงนี่
นี่ตัวนี้
โอ้ย บอกว่าเขียนตัวใหญ่ๆ
นี่ก็
แล้วฝากไปบาย
บ่เป็น
ผู้บายมา
ตัวที่หนึ่งที่สองเสียงแรก
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ยโอ้ย ผู้เสียงกันบ่รู้จักว่าตัวใด
เอาไม้ไปเอาไม้
หูจักเพราะว่า
เริ่มต้นไม้ไป
ห้า บอกคนผู้บายบายไม่หยิบ
มันแมนบ่ล่ะตัวที่
มันบ่แม่นเด้มันซ้ำกันแล้วเด้น่ะ
กายเอามาใส่น่ะ มันแมนบ่ล่ะ
56
ฮะ
แมนแมนแมน
โอ้ย
แมนบ่
เอาไหมก็ได้เอา
จำได้บ่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เสียงไหมตาเบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยเล่านี่แม่
56 เด้อไปเด้อ 156
ฮะ
ว่าง1 1 5 6
156
อันแรกจะมาเป็น156
แมน
เสียงเมืองแล้ว 3 ตัวเป็น 156เด้
โอ้ยเสียงบ่เป็นตัวนี้ผู้เสียงก็ได้ เสียง
ครับ
แต่ศูนย์ฮอดเก้าแหมว่าตัวคันมันเบาคันมันหนักแหมเสียงหนักเสียงเบา
ไปจับทีละตัวนั่นแหละ
เอาเด็กเขาก่อนตัวเนาะ
บ่3ตัว
เป็นนั่นคือเขียนตัวน้อยที่ยัง
ฮะ
บัดนี้
ฮะ
ชื่อได้ปะเขียนไว้ให้ปะ
ทีนี้ จะเสี่ยงใหม่ให้ชัดเจนกว่าเดิมนะครับ
156
เดี๋ยวเขียนปากกาข่อยหมดตัวเนี่ย
จะเสี่ยงใหม่นะครับ ว่าตัวเลขตัวไหนที่จะออก3ตัวนี้นะครับ
เอ๊ะปา
ฮะ
เขียนเลขไทยจากศูนย์
นี้ ก็จะทำการเสี่ยงตัวเลขกับเคี้ยวหนุมานนะครับ
เอาไหมเอาไหม
บ่จ้อย
เคี้ยวหนุมาน
แม่นให้เบาน้องแม่นให้หนักเนาะ
ปู่ฤาษี108นะครับ
ยกว่าขึ้นบนหลังรถแม่น
ว่าตัวเลขตัวไหน ที่จะออกในงวดนี้นะครับ ว่า
เอาไว้ข้างนอกแค่นั้น
ถ้าตัวไหนจะออก
มันออก 645
ขอให้ยกขึ้นเบาๆนะครับ
โอ้เลขที่อาจารย์บอกเบิ่งอยู่เสาน่ะมันออก
ตัวไหนที่ไม่ออกก็จะหนัก
เลขอาจารย์บอกว่า 456 มันออก 645ติ
หนักนะครับผม วันนี้ก็จะเสี่ยงตัวเลขจาก
เดี๋ยวเอาไปเปิดเบิ่ง
บัดนี้ก็บ่เคลียร์
พ่อสมนะครับ
กันได้เลย
ที่หน้าศาลปู่ดำนะครับ หน้าศาลปู่ดำนะครับ
อาจารย์บอกว่าเลขอยู่เสาให้พากันมาเบิ่งเอานั่น
วันนี้ก็จะเสี่ยงตัวเลขให้3ตัวตรงๆนะครับ ว่าตัวไหน จะออกในวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะ วันนี้เสี่ยงตัวเลขดูนะครับ ตัวไหนที่จะออกนะครับ ตอนนี้ก็
เอา
ได้ตัวหนึ่งนะ
เอาวางไว้ก่อน
เลี้ยงเด้อ
ครับ อันนี้คืออันดับหนึ่ง
เรียงได้
บายเด้อ
นะครับ อันแรกนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับ ท่านผู้ชมได้มาแล้วครับ ตัวแรกครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับผม
แม่นเบา ว่าแม่นหนัก
โอ้จมขึ้นว่าล่ะ
เอา
อันนี้เบา ตัวที่สองครับ นี่ครับตัวที่สองมาแล้วครับ
สาม
ตัวที่สองมาแล้วครับ ท่านผู้ชม รางวัลเลขท้าย3ตัว รางวัลที่1เลขจะออกนะครับ ตอนนี้มาแล้ว2ตัวครับผม มาแล้วครับ3ตัวครับท่านผู้ชม
เห็นปะ
3 ตัวครับ
เออ
เดี๋ยวจะเสี่ยงให้หมดทุกตัวครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ
เอาน้อยดีกว่า
ตอนนี้ได้ เอาทั้งเบิดเลขมันที่เป็นลักษณะเดียวกันบ่ เอาแบบถ้าสองตัวนี้ถ้ามันไม่ออกก็ให้หนักบ่
เนี่ย แมน
ให้หนัก
เออได้
ให้หนักยกไม่ขึ้นนะครับ
อายุ
หนัก
เออ
ยกไม่ขึ้นนะครับ กับหิน กับเคี้ยวหนุมาน
มาเราก็ไปน้ำกันตัว
ปู่ฤาษี108นะครับสำหรับวันนี้ก็เสี่ยง
มาเราก็ไปน้ำกันตัว
ดวงกับ มีตัวสำรอง
เออ
เดี๋ยวตัวนี้ละ
มีตัวสำรองแม่นบ่
แม่น
อันนี้คือตัวสำรองไว้นะครับ เป็นอันดับที่ 4
ตัวที่หนึ่ง ตัวใหญ่แกะ
ตัวที่1นะครับผม
ตัวหนึ่ง
จับออกมาแล้วครับ ตัวที่1ครับ
หยัง
หก
เป็น6ครับ6นะครับท่านผู้ชมตรงกับเที่ยวแรกนะครับ เพราะว่าเที่ยวแรกไม่ค่อยมั่นใจนะครับ
สอง
แล้วเลขที่2ออกมาเป็น2ครับผม ตอนนี้เป็น 6 2แล้วนะครับ
สอง
อืม
ตัวที่ 3ครับ
ตัวที่สองแม่ไม่หยัง
หาบ่
หนึ่ง
หาบ่1โอ้
หก
อ๋อ
สองเปลี่ยนเป็นห้า
ตัวที่3เป็น1นะครับผม ตัวที่3เป็น1นะครับ ก็จะ รวมกันก็คือตัวที่1 6 ตัวที่2 2นะครับ ตัวที่3 1นะครับผมท่านผู้ชมนี่ครับ เพราะว่าแอดเขียนเป็นเลขไทยไว้นะครับ นี่นะครับ เอาเพื่อให้นะเพื่อให้นะ นี่นะครับท่านผู้ชม เป็น6 2 1นะครับ6 2 1นะครับท่านผู้ชม เที่ยวแรกได้1 5 6 เที่ยวแรกได้ 1 5 6ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ
156 156
ก็เลยเสี่ยงใหม่นะครับ เที่ยวที่2ออกมาเป็น6 2 1นะครับ แล้วก็จะมีตัวสำรองนะครับ ตัวนี้ก็ ยกขึ้นเหมือนกันนะครับ เบาเหมือนกันนะครับ ก็จะเปิดออกมาว่าเป็นตัวสำรองเป็นตัวไหนนะครับ ใช่จริงๆครับผม ออกมาแล้วครับ
ห้า
อันนี้คือตัวที่4ติดไว้นะครับ จับ4ตัวนะครับผม ออกมาแล้วครับ เป็นเลข5ครับ เลข5นะครับผมท่านผู้ชม
สาธุ
เป็นเลข5 ครับ
โอ้เป็นยังบุญ
ตรงกับเที่ยวแรกนะครับ ที่จับออกมาเป็น165นะครับ เที่ยวแรกเป็น165นะครับ เที่ยวที่2จับออกมา ได้4ใบนะครับ ก็มี2มาเพิ่มเติมนะครับ มี2มาเพิ่มเติม อาจจะ จับคู่กันแล้วอาจจะเป็นตัวล่างตัวบนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นล่างและบนก็ได้นะครับ
หมวดก้อนมัน
ถ้าจับ3ตัวใส่กันก็จับได้นะครับ
หมวดก้อนเราตัวนี้
เลข4ตัวนี้ เลข4ตัวนี้จ
หมวดก้อนตัวนี้เนาะ กับตัวนี้
ับรวมกันเป็นเลข3ตัวก็ได้นะครับ
อืม
เลข4ตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชม ไว้เป็นแนวทางครับผมสำหรับการเสี่ยงตัวเลข จากเคี้ยวหนุมานปู่ฤษี108นะครับสำหรับวันนี้ที่หน้าศาลปู่ดำครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ
มันเกิดตัวเดียวกันนั่น
อืม
ตัวเดียวกัน
621นะครับ621แล้วก็มี5ด้วยนะครับ
แล้วตรงกับหาหนึ่ง
ขาดตัวเดียว
หาหนึ่งหก
จับรวมกันได้เลยนะครับ สับไปสับมานะครับ เลข4ตัวนี้ น่าจะถูกรางวัลแน่นอนครับสำหรับงวดนี้ครับ16พฤศจิกายนครับ หรือจะลอง
โอ้ออกเลขรางวัลลอตเตอรี่ผู้ขาในเด้อปูน
เสี่ยงฮานอย เป็นแนวทางฮานอยวันนี้ก็ได้นะครับ
เอาน้อยเอาน้อย หมุนหมุนมาหมุนมาเอาน้อยน้อย
เผื่อไว้ครับเผื่อไว้ครับฮานอย
นี่ตัวเขาอันนี้คืออันบ่
แต่อันนี้สำหรับ วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผม ตามนี้นะครับมี 6 2 1 แล้วก็ 5 นะครับ
คุณ
<laughs> สักขีพยานครับ นี่ครับ เห็นกันจัดจ่าครับ
ออกแน่ๆ
วันนี้ทดสอบให้เห็นจัดจ่าเลยครับ กับเคี้ยวหนุมานศักดิ์สิทธิ์ครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็มาลองดูได้นะครับท่านผู้ชม มาลองอธิษฐานยกดูได้นะครับ ที่วัดป่าศรีประชารัตนารามนะครับ หรือศาลปู่ดำครับผม
ตามตัวน้อยมาเลี้ยงเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม
เอาถามน้อยสิมาแล้ว
เอาน้อยมาเลี้ยง
วันนี้พ่อสมก็จะเสี่ยง
เอาตัวน้อยแรกน้อยสองอะไรดอกนี่
แนวทางฮานอยให้ด้วยครับ
เอาหอดสามน้อยดอก
เสี่ยง ฮานอยให้ด้วย2ตัว3ตัว
เราทำตัวเนาะ
เอา3ตัวครับวันนี้
ขันแม่นให้เบาเนาะ
3 ตัว 3 ตัว
ขันมาถือให้เบาขันว่าแม่นให้หนัก
ถ้าไม่ใช่ให้หนัก
บ่คืน
ตดแตกเลย
ถ้าไม่ใช่ให้หนักนะครับยกไม่ขึ้นอันนึงแล้วครับ ถ้าตัวเลขตัวไหนที่จะออกให้ยกเบาๆนะครับท่านผู้ชม
เบาเด้อโอ้ย
บ่แม่นอีก
อันนี้ก็หนักอีกแล้วนะครับฮานอยวันนี้ครับผม ถ่ายให้เห็นจัดๆครับ ดูครับ
นี่ก็บ่ขึ้นอีก
ดูสีหน้าครับ
นี่ก็บ่ขึ้น
หนักไหม
หนักครับ
หนักครับยกบ่ขึ้นบ่ครับ
ครับ
โอ้ ตัวที่3มาแล้วครับ ครั้งที่ 3ยกไม่ขึ้นอีกแล้วครับครั้งที่ 3เหลืออยู่4ตัวครับท่านผู้ชม
โอ้ เหยียบไปอีกแล้ว
กูเด้อ
เหยียบก็เหยียบไว้ได้ว่าตอนนี้
อันนี้ยกได้ครับยกได้ยกได้ พอยกได้ครับ
เอาไว้วางไว้เป็นแถว
อันนี้หนักจักน้อยมันบ่
หนักจักหน่อย
มันเป็นรู้สึกหนักจักน้อยแต่บ่หนักถอดที่แรก
บ่นักบ่นักทอเขาดิ อันนี้
เหลืออีก3ใบครับผม
โอ้อันนี้มันบ่ขึ้นเว้ย
อันนี้ยกไม่ขึ้น เอาเลขมันจะมีกี่ตัวเนี่ย
มันจะได้สองตัวเห็นว่า
ฮะ
ได้ได้
เนี่ย ได้สองตัว
น้อยใดเนี่ยน้อยใดเนี่ย น้อยเห็นบ่
น้อย
น้อย
อืม
ได้2ตัวเอานี่เด้
ตัวนึง
เหลืออีกตัวหนึ่งครับผม
ตัวนี้ปูได้ไปขึ้นบ่
นี่ครับออกมาแล้วครับสองอันนะครับ2อัน
ห้างเห็นบ่
ครับ
อืมอืม
อันที่3ครับ อันที่3ยกขึ้นครับผม อันที่ 3
เดี๋ยวมันไม่แถว
เปิดเลย
ยกขึ้นครับ เรียง
อันนี้มันท่านี้
มาพี่เห็นวะ
ที่นี่ไม่ใช่
อันนี้ไทย
นี่นะครับเอาแกะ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 เอาแกะ
เปิดเลยเปิดเลยบัดนี้ แกเอาเลี้ยงเลี้ยงคือเก่าหั่นนะ
หนึ่งครับ ตัวแรกครับตัวแรกครับ
ตัวแรกอ๋อ
ตัวแรกมาแล้วครับ บ้างหน่อย
ว่างเลี้ยงได้
ตัวแรกมาแล้วครับ5ครับผมท่านผู้ชม รางวัลฮานอย3ฮานอยตอนเย็นนะครับเลขออกมาแล้วครับ55นะครับ
ศูนย์
50มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอ้ ยสาธุผู้ขาสิซื้ออยู่มื้อแลงอยู่แล้ว
50 มาแล้วครับ 50 มาแล้วครับท่านผู้ชม50มาแล้ว
หาทุน
ฮานอยตอนเย็นนะครับเป็นแนวทางครับ50มาแล้วครับผม
ผู้ขาอธิษฐานติดตามอยู่แล้ว
เป็น6ไหมเป็น6ไหม
นี่เหรอ
เป็น6ไหม
แนวทางไหนนะ
เป็น6หรือเปล่า เอ้า6 จริงๆว้าว
หกหกครับ
เอ้ย
6 จริงๆครับท่านผู้ชม
หก
อีหลีล่ะปู่
มา6จริงๆด้วยครับ
นะครับ
506ครับ
สาธุผู้ขาเอาตัวนี้ละมื้อแลง
หรือไขว้ไปไขว้มาเลยครับ6หางเลยครับถูกแน่นอนครับ3ตัวตรงวันนี้ฮานอย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม
506
เพราะว่าพิสูจน์มาแล้วครับ วันนี้ฮานอยแนวทางฮานอยครับ506ครับหรือจับ6หางเลยนะครับ
506 แล้วแต่จับใส่
ถ้าจับ2ตัวก็แค่3หางนะครับผม506ครับผม หรือจะเป็น605ก็ได้นะครับ เป็นแนวทางด้วยครับวันนี้ฮานอยวันที่12พฤศจิกายนตรงกับเลขที่ให้ไว้เมื่อวานด้วยนะครับ เลขตัวนี้ตรงกับเลขเมื่อวานด้วยครับออกมา3ใบนะครับที่ยก
น่ะมันบอกแล้ว
ขึ้นนะครับ
ว่าน่าเสียแล้ว
ทั้งหมดคือยกไม่ขึ้นยกขึ้นแค่ 3 ใบครับวันนี้สำหรับฮานอยวันนี้ครับ
โมวี นี่กันนี่ไทย
เอาว่าด้วยกันมันออกตอนนี้ให้ยกขึ้นมาสิว่าด้วย
สาธุสาธุสาธุบารมีปู่ดำให้โชค
กูเด้อของมันแม่นดีให้ยกขึ้น
เป็น
ให้ลาภ
เด้อเด้อ
เด้อปู่
ลูกหลาน
ออกตัวนี้
เด้อให้ได้เด้อมื้อ
แล้ว
ให้ขึ้น
แลงเด้อปู่
ขอให้เฮงๆไป
ผ่าน2 มื้อแล้วเด้ 2วันแล้วเด้บ่ได้กินอยู่นี่
รวยๆเด้อปู่เด้อขอให้ลูกหลานได้เด้อให้
ให้ขึ้นให้เบาไว้
ให้เบาๆ
FC ช่องทรัพย์เทวดา
อย่าเหยียบไว้
มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับผมสาธุสาธุ
เด้อ
นั่นเห็นเนาะ
อธิษฐานว่าใคร
เขาจมมาเบาๆอยู่
คันออก
อธิษฐานวางไหนครับ
คันออกตัวนี้
ขันออกก็ได้ให้เบา
เจ้าบ่ได้อธิษฐานเลย
เฮ้ย
ยกแล้ว
ถ้าออกตัวนี้ให้เบา
ยกขึ้นแล้วเมื่อกี้
ถ้าออกตัวนี้ให้ยกขึ้นเบาๆนะครับ
ยกไหม ยกไหม
ถ้า
นั่น
บ่ผมเนาะ
อธิษฐานก่อนเถอะ
อธิษฐานเลยดิ
ไม่ทันแล้ว
นี่นะครับ
นั่นแม่นให้เบาเนาะ
กับเคี้ยวหนุมานศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้ครับ
เจ้ายกจังหวะเก่ายังหูจัก
จะ
วันนี้
ยังไม่
อันเก่ายกซ้ำเก่า
ครับวันนี้ครับ
มีเริ่มเก่า
จับตาดูให้ดีครับวันนี้ครับเพราะว่าเลขตัวนี้ซ้ำกับตัวเมื่อวานที่ให้ไว้นะครับวันนี้น่าจะออกนะครับผม
ให้แขกมานั่งบัด
นี่ครับสักขีพยานเห็นกันนะครับ
ให้เพิ่นเข้ามาบัดเฮา
เจ็บไว้
ตามนี้ครับผม
ไว้
เออบ่เจ็บกันไว้นี่อันนั้น
เป็นแนวทางฮานอยครับผมสำหรับวันที่12พฤศจิกายนครับ
เป็นไหน
ท่านผู้ชม ตรงนี้หลวงปู่มองเห็นตัวเลขนะครับผม หลวงปู่มองเห็นเป็นตัวเลข13นะครับ13ชัดๆนะครับผมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ส่องดูนะครับผมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ แต่หลวงปู่มองเห็นเป็น13นะครับ13ครับผม ชัดๆนะครับ อันนี้คือที่ต้นจบกนะครับ เมื่อกี้หลวงปู่ถมมานั่งอยู่ตรงนี้มองเห็น เป็นเลข3นะครับท่านผู้ชม เลข3นะครับ ส่วนเป็น3อะไรนั้น ก็ให้ท่านผู้ชม จับใส่เอานะครับผม มี3อะไรบ้างครับ เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้นะครับหรือจะเป็น
เปิดประตูหลวงพ่อยิ่งเข้าไปประมวลเอาใบหนึ่งไปเปิดประตูกุฏิไป
หวยรัฐบาลไทยก็ได้นะครับ
ไม่ต้องไปย่านดอกนี่หน่อยผู้เดียว
ก็วันนี้ก็ลอง
เอาหมอนเอาใบหนึ่ง
เป็นแนวทางฮานอยก่อนนะครับสำหรับวันนี้ อันนี้ก็คือ ที่หลวงปู่มองเห็นนะครับ ว่าเห็นเป็น3นะครับ แล้วก็เห็นเป็น3อีกตัวหนึ่งครับผม แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับมีที่อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มองเห็นก็เป็น13นะครับ ที่ต้น ประดู่นะครับต้นประดู่ก็มองเห็นเป็น13ชัดๆเลยนะครับ อันนี้ก็มองเห็นเป็นเลข3นะครับชัดๆเลยครับ มอง เห็นเป็น3ชัดๆนะครับส่วนท่านผู้ชมมองเห็นเป็นอะไรนั้นก็ เป็นแนวทางได้นะครับแอดก็จะส่องให้ดูนะครับผม
เดี๋ยว ว่าท่านคำ
สำหรับวันนี้ครับ แนวทางครับแนวทาง ส่องดูชัดๆนี่ครับนี่ครับเลข3ชัดๆนะครับ
เปิดประตูแม่ดึงออกมา
เลข3นะครับหรือท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนครับผม
เปิดประตู
ชัดมากนะครับเลข3ครับ
เห็นไหม
ท่านผู้บอกเปิดว่าเป็นหยังดอก
นี่เลยครับ ท่านผู้ชม ก็มองหาดูนะครับรอบๆข้างๆเลข3นี่จะมีตัวไหนบ้างนะครับ เป็นแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม
ไม่ไปขอเบอร์ไม่เลยยังเป็นผู้คนไหนถึงเองบอก โทรศัพท์ห่าง กำเกิด โอ้ยเสียดายครับอาจารย์ผม เมื่อเลขว่าลืมเลย ก็ถือว่าได้ซื้อผมลืมตัว
เจ้าตัวมาคนบ่
มาเอา
ตรงนี้มองเห็นคล้ายๆรูปหน้าคนนะครับ ข้างล่างนี้คล้ายๆรูปหน้าคนนะครับ หรือท่านผู้ชมมองเป็นยังไงครับ แต่แอดมองเห็นคล้ายๆเป็นหน้าคนนะครับเป็นหน้าเด็กเป็นหน้าเด็กนะครับ คล้ายๆเป็นหน้า กุมารนะครับ คล้ายๆเป็นหน้าเด็กนะครับตรงนี้ครับจากส่องที่ โทรศัพท์นะครับผม อันนี้เป็นเลข3นะครับ แต่หลวงปู่ให้แนวทางคือเลข33นะครับแล้วก็13นะครับ
มาเร็ว
เมื่อวานก็
มามาก็นี่ไปกินนมไปไว้เดี๋ยวมึงนี่ขึ้นไปกินนมพร้อมหมด
เห็ นตัวเลขที่เสาใต้ศาลปู่ดำเห็นเป็น
ใส่เห็นว่านี่มีประโยชน์นี่มัน ก็น่ะขนมตั้ง40 บาทไปกินนมไป
456 ก็ออก3 ตัวตรงๆนะครับเมื่อวานฮานอยนะครับ แล้วก็มี47ที่ฝาบ้านปู่ดำนะครับ ที่ฝาข้างศาลปู่ดำก็มอง47 47ก็ออก2วันซ้อนนะครับผม
ไอ้มัน
วันนี้ก็มอง ให้เห็นเป็นแนวทางวันนี้สำหรับที่ต้น
ไปเติมจมมาเสียงนี่
จบกนะครับเห็นเป็นเลข 3 ครับผม
อันให้พอยี่นี่เสียงน้ำเสียงอารมณ์
เห็นเป็นเลข3นะครับ
มุเจ้าเสียงเมืองนั่นมุเจ้าเสียงหนักเสียงเบาเบิ่งเด้อ
แล้วที่ต้นประดู่วันนี้ก็เป็น13ครับ
สิเจริญรุ่งเรืองที่แบบใดจังไดก็
ก็ให้เป็นแนวทางสำหรับวันนี้นะครับผม เผื่อที่จะออก
ไปเติม
เหมือนกับเมื่อวานที่ปู่มองเห็นนะครับ
นี่แม่จมลงไปให้เพิ่นเสียงไหมห้อย
ก็ไว้แค่นี้นะครับผม
จมลงไปก้อนหิน
ส่วนสรุป ฮานอยวันนี้ ก็คงต้องตามตัวเลขตัวเดิมเมื่อวานนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องตามตัวเลขตัวเดิมนะครับสำหรับเมื่อวาน นะครับ วันนี้ก็ตามตัวเมื่อวานนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ก็ใครชอบตัวไหนก็ จับตัวนั้นนะครับผม แต่ที่ ให้มานะครับ ก็ไม่แน่อาจวันนี้ก็อาจจะเข้านะครับ เข้า นะครับผม สำหรับวันที่ 12 ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานไม่ออกครับเมื่อวาน ก็ออกตัวขึ้นนะครับจาก52ก็เป็น53นะครับ จากตัวเลข63ก็กลายมาเป็นเลข93นะครับผมเมื่อวาน ก็น่าเสียดายนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาเพิ่มเติม เน้นให้นะครับก็คือ จากการเสี่ยงตัวเลขจาก เคี้ยวหนุมาน100ปู่ฤาษี108นะครับ ที่เสี่ยงเป็นตัวเลขออกมาที่ยก เคี้ยวหนุมานสำหรับวันนี้ก็ได้ตัวเลขแนวทางฮานอยออกมาก็คือ605นะครับ เป็นตัวที่เหมือนกันกับเมื่อวานนะครับ ที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ ก็คือ065นะครับ หรือจะ ค่อยไปค่อยมานะครับ วันนี้ก็ มาเสี่ยงอีกทีกับ เคี้ยวหนุมานก็ได้เป็น605ตรงกันกับเมื่อวานด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับวันนี้นะครับสำหรับฮานอยนะครับผม แล้วก็มีวันนี้ก็เสี่ยงเป็นตัวเลขของรัฐบาลไทยด้วยนะครับผม เสี่ยงเป็นตัวเลขของรัฐบาลไทยด้วยครับ สำหรับวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ รอบแรกที่เสี่ยงออกมาก็เป็น 165 นะครับ แต่ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เพราะว่า มีเด็กมาจับ กระดาษที่เขียนมาแล้วเอาไปวางไว้ที่จานนะครับ แต่ก็พอจะจำได้ แต่ก็ให้ ชัดเจนก็คือต้องเสี่ยงรอบที่2นะครับ เสี่ยงรอบที่2ออกมาก็เป็น 621 นะครับ แล้วก็มี 5 ด้วยนะครับ มี 4 ตัวนะครับ ไม่แน่อาจจะมีทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 3 ตัวบน ก็ได้นะครับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างด้วยอาจจะ เราก็จับ คู่กันครับผม สำหรับตัวเลข 4 ตัวนี้ก็จับคู่กันได้เลยนะครับ เป็นแนวทางสำหรับรัฐบาลไทย วันที่ 16 ด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ แอดด้วยนะครับผม ฝาก กดแชร์ด้วยนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาตลอดก็ขอให้มีโชคลาภ กับการเสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ ก็ขอสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้